สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องข่าวข้างบ้านอีกครั้งครับ คุณผู้ฟังครับจำเรื่องร้อนๆที่เราคุยกันไปเมื่อวานได้ไหมครับ เรื่องที่คุณรังสิมันต์ โรมออกมาแฉขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ระดับชาติ พร้อมพาดพิงถึงนักการเมืองระดับรัฐมนตรีอย่างร้อนแรง หลังจากระเบิดลูกใหญ่ถูกโยนออกไป หลายคนก็เฝ้ารอใช่ไหมครับว่า แล้วคนถูกพาดพิงถึงเต็มๆอย่างร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เขาจะออกมาตอบสนองอย่างไร วันนี้เราไม่ต้องรอกันอีกต่อไปแล้วครับ เพราะร้อยเอกธรรมนัสเขาออกมาโต้กลับแล้ว และไม่ได้มาแบบนิ่มๆสุภาพบุรุษ แต่มาแบบหนังคนละม้วน มาแบบดุดัน จัดหนัก จัดเต็ม ชนิดที่ว่าใครที่คิดจะเล่นกับเขาต้องมีหนาวๆร้อนๆกันบ้าง พร้อมกับวาทะเด็ดที่ว่า ฟ้องแน่นอน ปากกล้าขาสั่นท้าโรมว่าไปกินข้าวเย็นที่พะเยา ศึกครั้งนี้มันเดือดขึ้นอีกระดับแล้วครับ เรื่องราวการโต้กลับของร้อยเอกธรรมนัสจะเป็นอย่างไร เขาแก้ต่างให้ตัวเองว่าอย่างไร และคำท้าทายของเขาเนี่ยมันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่ วันนี้ห้องข่าวข้างบ้านจะมาเล่าให้ฟังแบบช็อตต่อช็อตเลยครับ หลังจากที่คุณรังสิมันต์ โรมออกมาจุดไฟเรื่องนี้เมื่อวาน วันนี้ สอง ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาล ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเกษตร ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนด้วยสีหน้าที่จริงจัง และคำตอบแรกที่นักข่าวได้รับเมื่อถามถึงกรณีที่คุณโรมอภิปรายพาดพิงก็คือคำสั้นๆ แต่ชัดเจนว่า ฟ้องแน่นอน ใช่ครับ นี่คือการเปิดฉากโต้กลับอย่างเป็นทางการ ท่านธรรมนัสบอกว่าตอนนี้ที่จังหวัดพะเยาซึ่งเป็นฐานที่มั่นทางการเมืองของท่าน มีคดีที่ท่านฟ้องร้องคนอื่นอยู่แล้วมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ คดี ซึ่งมีนักการเมืองรวมอยู่ในนั้นด้วย เป็นการส่งสัญญาณชัดๆว่าเขาไม่ใช่คนที่จะยอมให้ใครมาพูดจาพาดพิงได้ง่ายๆ และครั้งนี้คุณรังสิมันต์ โรมก็คือเป้าหมายรายต่อไป จากนั้นท่านธรรมนัสก็เริ่มรุกกลับทันทีครับ โดยการตั้งคำถามไปยังคุณรังสิมันต์ โรมว่า ข้อมูลที่คุณโรมเอามาพูดเนี่ยมันมาจากข่าวที่เกิดจากการทะเลาะกันเองของกลุ่มธุรกิจพลังงานกลุ่มหนึ่งใช่ไหม พร้อมกับตั้งคำถามกลับอย่างเผ็ดร้อนด้วยว่า ไปรับงานใครมาหรือเปล่า นี่คือการพลิกเกมเลยนะครับคุณผู้ฟัง จากการเป็นผู้ถูกกล่าวหา ท่านธรรมนัสกำลังพยายามชี้ให้สังคมเห็นว่า คุณโรมอาจจะมีวาระซ่อนเร้น หรืออาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังการออกมาแฉครั้งนี้ ประเด็นเรื่องรูปถ่ายต่างๆที่คุณโรมนำมาเผยแพร่ ท่านธรรมนัสก็ชี้แจงครับว่า การนำภาพผมกับอดีตนายกรัฐมนตรีและชาวต่างชาติไปนั่งรับประทานอาหารร่วมกัน หรือเอารูปที่ผมทำบุญไปเผยแพร่ ผมไปทำความดีทำบุญก็เอามาลงเป็นตุเป็นตะ ท่านบอกว่าเวลาทำงานด้วยกันก็ชื่นชมกันดี แต่พอมาถึงเวลาแบบนี้กลับมานั่งเทียนเขียนข่าว ท่านธรรมนัสย้ำถึงความสุจริตของตัวเองครับว่า ชีวิตของท่านมีอาชีพชัดเจน ก่อนจะมาเป็นนักการเมืองก็ทำธุรกิจ เสียภาษีถูกต้องทุกบาททุกสตางค์ สามารถสำแดงที่มาของรายได้ได้ทั้งหมด และสวนกลับไปว่า ที่บอกว่าผมมีรายได้จากธุรกิจสีเทาพูดผิดแล้ว และนี่คือช่วงที่อุณหภูมิมันเดือดขึ้นอีกระดับครับ เมื่อท่านธรรมนัสประกาศกร้าวว่า ดังนั้นอย่าเอามาพูดอีก เพราะผมจะไม่ฟ้องคดีอาญาอย่างเดียว แต่จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายด้วย ทราบว่าผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบ ก็จะฟ้องหลักพันล้านบาทเช่นกัน ปากกล้าขาสั่น อย่ามาเล่นกับผม โอ้โห ชัดเจนนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่การขู่ แต่เป็นการประกาศสงครามทางกฎหมายเต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่คดีอาญาหมิ่นประมาท แต่จะพ่วงคดีแพ่งเรียกค่าเสียหายหลักพันล้านบาทเข้าไปด้วย นักข่าวจึงถามตรงๆครับว่า อะไรที่ทำให้ประชาชนเข้าใจว่าท่านไปยุ่งกับสแกมเมอร์ ท่านธรรมนัสตอบกลับเสียงดังทันทีเลยครับว่า จะบ้าหรือไง คนอย่างผมไปยุ่งกับสแกมเมอร์ แล้วก็พูดในทำนองว่าที่ผ่านมาการจับกุมสแกมเมอร์หลายครั้ง ตัวท่านนั่นแหละที่อยู่เบื้องหลัง คอยประสานงานกับตำรวจไซเบอร์ แต่คนไม่รู้จริงก็พูดกันไปเรื่อย เป็นเพราะว่ารับงานใครมา ทีนี้ครับ มีประเด็นน่าสนใจเกิดขึ้น เมื่อนักข่าวถามว่า แล้วท่านไม่รู้จักกับบุคคลที่ถูกพาดพิง ซึ่งในข่าววันนี้ใช้ชื่อว่าเบน สมิธใช่หรือไม่ ท่านธรรมนัสไม่ได้ตอบว่ารู้จักหรือไม่รู้จักนะครับ แต่ท่านถามกลับนักข่าวว่า คุณรู้หรือยังเขาไปทำอะไรผิด เขาทำธุรกิจ ธุรกิจเขาเสียหายทั้งภายในและต่างประเทศ คุณเอาข่าวมั่วมาขยายความ เดี๋ยวจะเดือดร้อนเอาตัวให้รอดก่อนเถอะ เป็นการตอบคำถามด้วยคำถามพร้อมกับเตือนสื่อไปในตัว แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องถูกส่งต่อไปที่คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติที่คุณรังสิมันต์ โรมเป็นประธาน ซึ่งได้เตรียมเชิญท่านธรรมนัสเข้ามาชี้แจง นักข่าวจึงถามว่าท่านจะไปหรือไม่ ท่านธรรมนัสตอบอย่างไม่ลังเลเลยครับว่า เชิญสิ พร้อม คุณเตรียมตัวก็แล้วกัน สำนักข่าวที่นำเสนอแบบผิดๆ จะได้ข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วคุณจะกลับหลังหันไม่ทัน เป็นการยืนยันว่าพร้อมที่จะไปเผชิญหน้าในเวทีของกมธ.แบบไม่เกรงกลัว และถึงช่วงสุดท้ายของการให้สัมภาษณ์ที่กลายเป็นไวรัลเลยครับ ท่านธรรมนัสยืนยันว่าท่านไม่ได้โกรธ แต่เมื่ออีกฝ่ายกล้าสู้ท่านก็พร้อมครับ พร้อมที่จะไปเจอกันที่ศาลจังหวัดพะเยา และส่งคำท้าทายสุดท้ายไปถึงคู่กรณีว่า เมื่อคุณกล้าสู้ก็ต้องพร้อมไปกินข้าวเย็นที่พะเยา พร้อมไปขึ้นศาลพะเยา อย่ามาขอโทษและขอให้ตนเองถอนฟ้อง คำว่าไปกินข้าวเย็นที่พะเยา ในบริบทนี้มันไม่ใช่การชวนไปทานข้าวแบบเป็นมิตรนะครับ มันคือการประกาศว่าถ้าคิดจะสู้ก็ต้องตามไปสู้กันในถิ่นของเขาที่ศาลจังหวัดพะเยา ซึ่งเป็นฐานอำนาจของท่านนั่นเอง เป็นการส่งสารที่ทั้งท้าทายและข่มขวัญไปในเวลาเดียวกัน ศึกครั้งนี้มันได้ยกระดับจากการอภิปรายในสภา กลายเป็นการท้าทายกันซึ่งซึ่งหน้า พร้อมกับสงครามกฎหมายที่กำลังจะตามมาอย่างแน่นอนครับ เวทีต่อไปที่ต้องจับตาก็คือ การประชุมของคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งชาติ ที่เราจะได้เห็นการเผชิญหน้ากันโดยตรงระหว่างคุณรังสิมันต์ โรม และร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้ ใครจะอยู่ใครจะไป ข้อมูลของใครจะแน่นกว่ากัน แล้วคุณล่ะครับ หลังจากที่ได้ฟังการโต้กลับอย่างดุเดือดของร้อยเอกธรรมนัสแล้ว คุณเชื่อใครมากกว่ากัน คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดภาคต่อของมหากาพย์การเมืองสุดเข้มข้นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน ช่องห้องข่าวข้างบ้านของเราไว้เลยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาติดตามกันต่อว่า ใครจะได้ไปกินข้าวเย็นที่พะเยา สวัสดีครับ